สวัสดีครับ มาเล่น Final สิบสี่ กันนะฮะ อ่า Quest Brother from Another Mother นะฮะ ก็คือเหมือนกับพี่น้องจากแม่อีกคนหนึ่งโอ้ ก็เหมือนอะไรนะ พ่อมีแม่หลายคนอย่างงี้ใช่ไหมฮะ เป็น quest อ่า quest อาชีพนะฮะ ภารกิจอาชีพที่ เราจะได้เขาเรียกว่า up สายอาชีพขึ้นมาเป็น monk นะครับ เป็นพระ ทำได้ดีมาก เราเหลือแค่ accelerometer เอาเอาเอา accelerometer เนี่ยไปวัด อ้าว เฮ้ยมี master ท่าทางมันจะมีกลิ่นแบบ แค้นมากๆนะ จะเชื่อว่าเอาเอาเราตายแน่ เราต้อง รอดเอาให้รอดนะ เป็นลันลันนเกตอิมนะครับ อิมเป็นอิมอิมก็คือเป็น devil ตัวน้อยนะครับปีศาจตัวน้อย นะ แล้วก็สู้ครับ เป็น โอ้โหท่า ชุหมุนตัว ว้าว ก็คือเราใช้ท่าที่มันต่อที่ว่าเสริมเสริมขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าท่าของพระเนี่ย มันจะเห็นว่ามันจะมีรอยปากของของคำสั่งเนี่ยครับ คือเป็นท่าที่ต่อเนื่องหลายๆท่ากันไปนะเขาเรียกว่า combo set นะ ก็จะทำให้แรงขึ้นนะครับ ว้าว สู้ได้ อย่างสุดยอด ว้าวเจ็ดเจ็ด ตึง โอ้โหปีศาจเราทำอะไรไม่ได้นะ เรา dodge ได้ด้วย โอ้โห คือตอนจริงๆผมก็ up stat มาเลเวลสูงๆนะ แต่มาเก็บ quest นะครับ ทีหลัง อ๋อ เพราะผมไปเล่น World หนึ่งมาด้วยไง World หนึ่งมันก็ เลเวลห้าห้าสิบเต็มแล้วอะครับ เสร็จแล้วพอเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชันอ่า Realm Reborn เนี่ย เราต้องเก็บ quest ใหม่หมดเลยนะ แต่เลเวลยังเท่าเดิมคือ ห้าสิบ เพราะเรื่องราวมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ quest ระบบ quest ระบบการต่อสู้เขาเลยต้องให้เก็บ quest ใหม่หมดเลย โอเค ดีครับ เราจะได้คุ้นกับท่าด้วย มันเราก็อาจจะมีความแรงอยู่พอสมควร แหมไม่ทำไม่ไม่สนใจเรานะ หันหลังให้เราได้ไงนี่แน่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  โอ้ท่ามังนี่ เป็นเหมือนพระพระไว้เซาหลินไหมฮะ โอ้โห ฉากสวยนะ มีน้ำตก โอ้โหลำธาร อ้าว ตัวนี้ตัวใหญ่สุดเหรอสามสิบเวลสามสิบอ่ะ มีตัวเป็นตัวใหญ่อะครับ ชื่อรามิสุนะฮะ ว้าว ชกชกใช้ Touch of Death เราไม่ตาย ใช้ Arm of Destroyer Twin Snake โอ้โห งูคู่นะ Snap Punch ชก ว้าว จุดจุดจุด อ้าว งงกับ งงกับคำที่มันลอยไปลอยมาเขาเรียกว่า <laughs> คำลอยๆตรงนี้นะ อันไหนข้างบนคือคือท่าของเราใช่ไหมข้างล่างคือสิ่งที่มันกำลังหายไปใช่ไหมอ๋ออ๋อโอเคโอเคอ๋อเป็น stat ที่เราเพิ่มมากขึ้นบวกก็คือ stat ที่เราเพิ่มโอ้ยเอามันมีตัวสีดำมา โอเคเราใช้ท่าร่วม Arm of Destroyer Arm of Destroyer Power สิบเก้า ฆ่าตัวเล็กก่อนนะฮะตัวกวนๆนี้ Arm of Destroyer ว้าวต้องเติมพลังหน่อยนะ Second Wind นะครับ เติมพลังตัวเอง Arm of Destroyer ตึม ตึม อ่าตัวเล็กๆจะตายมันหมดแล้ว จ้าตายเกลี้ยงตัวเล็กกับตัวดำนะตัวดำโอ้อันนี้ลาบิสุ ลาบิสุ ตัวนี้ก็อืดอยู่พอสมควรแล้วก็ใช้ท่า ไปต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆปั๊บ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  นะฮะ มีท่าทำให้มันติด status heavy ด้วยนะฮะ heavy ก็คือทำให้ตัวหนัก ว้าวเพิ่ม ที พี ด้วยท่า Invigor Invigorator บูชายชนะแล้ว อ่าโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ โอ้โห มันยังบินได้อยู่นะ ถ้าทางจะแค้นอยู่เอ้ยเสก เวทดำ อ้าวมีใครมาช่วยเราโอ้โหกระเด็นกระดอน เป็นโหใส่ชุดเต็มก็ชุด เอ เอฟ นะฮะชุด Artifact นะฮะของมัง ว้าวเราได้รับพลังลมปานฉีนะฉีโอ้โห พลังชี่ชี่นี่ โอ้โห โอ้โหดวงตาเห็นธรรมเลยครับเป็นพระอรหันต์ ว้าวได้ดวงตา เห็นธรรม ขนาดนั้น วินดาเกลวินดาเกลโอ้ ทำมาถึงนี่เลยเหรอจูช่วยนิกกี้ไว้ได้ทันนะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบไม่คาดคิดเลยที่จะมีคุณตรงนี้ อ้าวอ๋ออีลิกอีลิกคือด้านซ้ายนี่ใช่ไหมอ๋อคือใส่แว่นนี่ใช่ไหมโอเค ฉันจะ แนะนำให้อีกทีนะแต่ตอนนี้คิดว่าเราควรจะ อ่าเขาเรียกไงเดีย อ๋อต้องแนะนำอยู่แล้วแหละวินการ์ดนี่นิกกี้นี่วินเดเกลโอ้อะไรไม่รู้ อืม เขามีประวัติศาสตร์ที่เยี่ยมยอดมานะคือวิตาเกลเนี่ยนะ ก็มีพลัง spiritual energy พลัง จิตนะจักระ นะฮะ ว้าว ก็เล่าถึงนิทานปรัมปรานะว่าเหมือน Walking Dead นะเคยเห็นคนที่ คนที่แบบคล้ายผีดิบแล้วเดินได้นะโดยใช้พลังจักระเนี่ยแหละ เฮ้ยระวังนะมีอะไรยังอันตรายอยู่ เออให้เขาไปสนใจในงานของเขาเถอะ แต่เขาเนี่ยเขาเรียกว่ากระหายกับความรู้นะความจริงแล้ว Discovery Awaken him ก็คือการค้นหาสิ่งใหม่ๆเนี่ยเป็นเป็นการปลุกเขานะไม่ต้องกลัวนี่คือเป็นการต่อสู้นานมาแล้ว ยังมีอันอ่าก็พลังมากเลยที่ยังอยู่นะแล้วก็ฉันเจอในตัวเธอเนี่ยแหละมันโฟลว์อยู่ในตัวคุณไหลเวียนอยู่ในตัวคุณคือจักระนั่นเองได้เปิดขึ้นออกมาแล้วอ๋อเมื่อกี้ดวงตาเห็นธรรมนะคือเปิดจักระ ก็เหมือนกับที่อีเร็กพูดแหละวินดาเกลคือชื่อฉัน ฉันเป็นน้องชาย เป็นเป็นอะไรเป็นพี่ พี่น้องนะครับของมังฮูดนะฮะก็คือเขาเรียกว่าสายเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์มังนะฮะสายอาชีพมังเหล่ามังอะไรกันเหล่าเหล่าพระอรหันต์นะฮะ ฉันมีคำสั่งจากอ่าอะไรนะ หมัดนะฟิตหมัดเป็นอาวุธนะครับ เราต้องล้มคู่ต่อสู้ด้วยหมัดของเรานี่แหละพลังที่ไหลเวียนอยู่ในหมัดของเราจักระที่ ถูกจอ จะก็จับจดกับพลังงาน นะครับ และนี่ก็คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะจักระ อยู่ในทุก สิ่งมีชีวิตนะฮะโอเค แล้วเราต้องฝึกอย่างมีวินัยเพื่อให้พลังชีวิตของเราเนี่ยได้ถูก ควบคุมตามใจสั่งของเรานะครับขนาดนั้น โอ้ยแปลแล้วเหนื่อย <laughs> อ่านแล้วงง จักระเปิดแล้วไงต่อ เออได้ยิงมีเออ โอเคได้เห็นอะไร ไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้นานแล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยเธอทำให้ฉันเนี่ยทึ่งในตัวเธอมากโอเค เธอ มีความเขาเรียกมีความเหมาะสมที่จะเดินในเส้นทางของสายพระนี้โอเค อืม นันบัตบรังเมโพอิดคือไม่มีสิ่งใดที่พระเนี่ยจะก็เรียกว่า ทนทานได้นะครับเอ้ยไม่มีสิ่งใด แต่ อ๋อไม่มีสิ่งอื่นแต่พระเนี่ยสามารถที่จะถือมันได้นะครับ ผมแปลแล้วงงๆโอเค ในวันหนึ่งต้องเป็นวันของเธอนะครับ แล้วจักระของเธอเนี่ยจะเปิดเขาเรียกว่ามันมีพลังก้าวไกลกว่านี้นะครับ ปล่อยเขาเรียกว่าความทรงจำของคริสตัลเนี่ยในตัวเธอเนี่ยมันช่วย ปลุกจักระให้มันมากขึ้นอีกนะฮะ เรียนรู้ที่จะ control พลังชีวิตของเธอ นะครับแล้วเธอจะ เก่งกาจนะฮะ เราได้อยู่ในสนามรบโบราณนะฮะซึ่งเป็น สนามรบเนี่ยเนี่ยมีผ่านมาทางนี้นะครับในอดีตนะฮะแล้วก็มีชีวิต เรียกวิญญาณมากมายที่ได้ตายลงตรงที่นี่แล้วก็มีจิตวิญญาณเนี่ยไหลเวียนอยู่แถวนี้เยอะแยะไปหมดนะฮะโอ้โห ขนาดนั้น ก็เลยทำให้อีริกเนี่ยต้องการ ค้นคว้าพื้นดินย่านๆนี้นะฮะนะครับเป็นเหตุผลนั้นนะครับ โอเค professor อีริก ไปแล้วเราก็ควรจะกลับกันได้นะโอเค พี่น้องที่เรียกว่าน้องพี่แล้วกัน เอโรเอเทโรมิเตอร์นะครับเป็นมิเตอร์อะไรเครื่องวัดอะไรอย่างหนึ่งก็กลับไปที่ Goldsmith Guild แล้วกันนะ Goldsmith Guild ก็คือสมาคมช่างทองนะครับอีริกจะไปรออยู่ตรงนั้นนะ โอเค Black Blood นะฮะนี่คือเหมือนเป็นสนามรบเก่านะครับ อ่าผมขอแชทกับคนใน Free Company หน่อยนะฮะเพื่อนใน Free Company นี่คือเล่นมาตั้งแต่ World หนึ่งนะฮะโอ้โหสุดยอด นะ ไมตี้ คิตตี้นี่ช่วยผมเยอะมากเลยตอน World หนึ่งโหเราเล่นกันสนุกสนานมากอ่าเราเก็บ Aetherometer มาได้แล้วนะฮะ ว้าวฉากสวยงามเป็นซากปรักหักพังนะฮะเรากลับ ไปที่เมืองเขาเรียกนะอูดาเพราะเมืองอูดามันจะมีสมาคมช่างทองอยู่นะฮะ อ่าแล้วเปลี่ยนเป็นเขาเรียก miner นะเป็นนัก นักขุดแร่นะ miner Hi hi อากาเนะ เราต้องทักทายเพื่อนกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเราช่วยเขาเขาช่วยเราช่วยกันไปกันมานะเราก็ผูกพันกันนะฮะโอเค ชีโชโกโป จุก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  Legacy โชโกโปนะฮะ Legacy โชโกโปคือโชโกโปดั้งเดิม นะดั้งเดิม จุกจัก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  แต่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 ปกติจะมีเพลงนะแต่นี้มันไม่มีเพลงเราผมผมร้องเองแล้วกัน อ๋อผมไม่ปิด ผมไม่ปิดเสียงเพราะว่าผมฟังจนเบื่อแล้วไง ฟังเพลงทั่วไปของแผนที่ดีกว่านะฮะ โอเคตัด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 นะ เพลงของโชกโปนะอันนี้ถ้าใครเป็นสาวกไฟนอลนะต้องรู้จากเพลงนี้เป็นอย่างดี โอเคกับอุนด้านะใกล้ๆเองผมก็ ชมกินลมชมวิวไปด้วยนะกระโดดได้ด้วยโหเป็น world ที่ทำได้ดีขึ้นมากนะ world สองเนี่ยอารีมรีบอร์เนี่ยมีการกระโดดของโชกโปะด้วยนะฮะ เออสุดยอด Hi Ed Hey Nikki Hey everyone <laughs> ทำให้เราเวลาเราเล่นเกมกับฝรั่งเนี่ยทำให้เราแบบ คิดว่า ภาษาอังกฤษนี่เราเข้มแข็งมากขึ้นนะฮะ โอเคโหเขา morning นะเรานี่คือเขาเป็นอยู่อเมริกานะเราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมเขา morning เราจะ good night กันแล้วนะฮะ <laughs> คนละเวลา วิวเนี่ยครับใกล้เนี่ยใกล้กุนด้าอุนด้าอุนด้าอยู่ข้างหน้านี่แล้วโอ้โหแต่ระบบสภาพอากาศนี่ดีมากเลยทำให้ดูเป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นมีมีพายุทะเลทรายอยู่นะเหมือนมีหมอกหมอกทรายนะฮะ แบบทำให้เรา รู้สึก feel ว่าเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงหรือนี่โอ้โห โลกเสมือนที่จริงมากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ วู อุนด้าเข้าไปเลย Gate of Now นะอันนี้คือ Gate of Now เป็นประตูหนึ่งของอุนด้าโอเคต้อง dismount อ่าลงจากโชโกโบนะฮะ นะเข้าไปที่ The Step of Now นะครับเมืองอุนด้า สมาคมช่างทองอยู่ไหน ไปที่ S Ethernet ชาร์ดนะครับ เศษของ Ethernet นะสามารถวาร์ปภายในเมืองเราได้นะไปที่ Goldsmith Guild นะก็คือสมาคมช่างทอง ปึ้งไปคืน quest นะ quest อาชีพ เราจะได้เป็น monk หรือยังนะตอนนี้เรายังเป็นเขาเรียกว่า ผู้ฝึกหัดของเขาเรียกพระพระฝึกหัดนะฮะพระฝึกหัดเขาเรียกว่าอะไรอะ เทมาเจอนะทอมทอมาเจอนะอ๋อนี่ไงอ๋อพูจี pugilist นะพูดผิดนะ pugilist นะ pugilist ก็คือแบบเหมือนคล้ายๆ พระฝึกหัดนะครับ ว้าวเธอได้มาถึงแล้ว โอเคสนุกไหมที่ไป ท่องเที่ยวมาหลังจากที่ฉัน analysis ทุกอย่างแล้วนะ analysis คือวิเคราะห์ทุกอย่างแล้ว ฉันก็จะขอร้องให้เธอเก็บนี่นะครับ เป็น for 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 อะไรครับ เป็นความลับหรือเปล่า for แล้วกด <laughs> กดไม่อ๋อ ผมมัวแต่คุย กับเอ่อเพื่อนใน เอฟ ซี นะ First Free Company โอเคเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เป็นฝรั่งทั้งนั้นนะฮะไม่มีคนไทยเลยนะฮะ โอ้โห แต่พอไปเรื่อยๆไปใช้นะ ที่คุยกันทางเสียงอ่ะผมผู้ฟังเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> ผมเขาพูดแบบ ไม่ชัดอ่ะ เออยิ่งเสียงก็มาไกลด้วยยิ่งไม่ชัดเลยเออกลับมาพิมพ์เอาแล้วกันนะฮะ ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยหูเราก็ไม่ค่อยกระดิกเท่าไหร่ นะ โอเคเธอนำ accelerometer มาเยี่ยมมากโอเค ดูซิว่าเราเจออะไร บิ้งปัง หืมวิทยาเกลไปที่ เออเขาเรียกพาสตัวเขาเรียกส่งผ่านอ่าคริสตัลแห่งวิญญาณเนี่ยให้เธอเหรอว้าว งั้นเธอก็จะสามารถที่จะเข้าร่วมกับมังฮูนะฮะเหล่า พระได้แล้วสิใช่ไหม ว้าว มันช่างแบบหัวแข็งเหมือนกันนะ คนพวกเนี้ย ฉันเชื่อว่าเธอเนี่ยจะต้องถูกส่งไปหลายๆสายที่นะทัวร์เพื่อ วัดก็เรียกว่า วัดความสามารถนะเพื่อจะเพิ่มระดับภายในกิลด์นะครับฉันกล้าที่จะพูดเลยว่าดินแดนนี้จะส่ง เธอเนี่ยไปที่ที่อันตรายมากๆเลยนะต้องเตรียมตัวไว้นะ โอเค จบ quest Brother from another mother นะครับ โอเค quest complete นะ อ่า ว้าว monk unlock แล้วครับก็คือเราสามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพ monk ได้แล้วงั้นผมมีชุด เอ เอฟ อยู่แล้วตั้งแต่ เขาเรียกตั้งแต่เวอร์หนึ่งใช่ไหมเราก็ใส่ ใส่ชุดกันเถอะชุด เอ เอฟ monk สีสีเหลืองนะสีเหลือง เหมือนพระอรหันต์ ใส่ชุดใส่ชุด ว้าว ยังไม่ค่อยคุ้นนะฮะอันนี้คือโอ้แบบช่วงเริ่มต้นของเวอร์สองเลยฮะ A Realm Reborn ทำมันเปลี่ยนไปหน้ามือไปหลังมือแล้วจากเวอร์หนึ่งแล้วก็ดูดีขึ้นมากกราฟิกกราฟิกระบบต่อสู้กระบบอะไรดูดีไปหมดทุกอย่าง นะ แล้วก็ใช้เขาเรียกว่า Luminous Studio นะฮะก็คือ Luminous Engine นะฮะ Luminous Engine ในการสร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับ ทำให้แบบมีระบบ ต่างๆได้แบบกราฟิกสวยงามแล้วก็มีความไวของกราฟิกนะครับ มีระบบสภาพอากาศระบบโอ้โห ภูมิประเทศภูมิอากาศโอ้โหทุกอย่างครบ ระบบการต่อสู้ก็เยี่ยมยอดนะ แกใส่ชุดมังครับ สวยงามกว่าชุดเดิมเยอะ ว้าว ก็ดู stat หน่อยนะครับ ถ้าทางอของพระเนี่ยต้องเน้น stat ที่เป็น intelligence นะคือความฉลาดนะครับ เพราะพระเนี่ยมันเขาใช้ เขาเรียกว่า สวดมนต์แล้วก็อ่านธรรมะเยอะนะฮะมันต้องใช้เขาเรียกว่า ความฉลาดในการที่จะ รวบรวมสมาธินะครับ ปัญญาขึ้นมาเพื่อ จักกะ นะฮะพลังของจักกะที่เข้มข้นขึ้นนะฮะโอ้โห สุดยอด ทำ material ไปด้วยนะ ไหนที่มันเต็มแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็นี่ไงก็คือมีเน้นพลังกับพลังนะครับ strength เน้น strength กับ เน้น strength strength กับ intelligence นะครับ เพราะมันมีท่าแบบท่าไงคล้ายๆของพระอรหันต์นะ มีคล้ายๆว่าเหมือนกับวัสวินะฮะ <laughs> เหมือนกับต้องใช้เวทมนต์อะไรบางอย่าง เพื่อทำให้จักระมันแข็งแรงนะครับ โอ้โห ว่าเป็นนู่น ความสัมพันธ์ระหว่าง stat กับ <laughs> ประวัติของพระนะฮะ อืมใส่อะไรดี เนี่ยเน้น intelligence โอเค อืม โอเค ครบไหมครบไหม แหวนพร้อม off hand มีอะไรไหม สร้อยสร้อย มี dark light นะ อืม มันไม่มี int กับ strength เลย เราเน้น strength นะ ถ้าทาง strength แหวนเดิมดีอยู่แล้ว ไอ้สร้อยเดิม ดีอยู่แล้วไหมอ๋อ ยังไงมี int ใส่เลย ว้าว มีไม้ด้วยนะครับ อืม จริงๆมันน่าจะควรจะเป็นไม้มากกว่าที่จะเป็น stat ที่ที่พระควรจะใช้เนาะ เพราะว่าเป็นพระจิตใจ ความอึดนะฮะใช่ไหมความอด ความอดทนไปแล้วอ่าไม้นี่คือเน้นในเรื่องของ อี คิว อะนะ emotional quality นะฮะ คุณภาพทางอารมณ์ ควบคุมได้อะไรเงี้ย ไม้ โอเคครับ ก็พอไว้แค่นี้นะฮะ เราได้เป็นมังแล้วนะครับ ก็ ถ้าชอบนะครับ ก็ส่งแรงใจมาไลค์ subscribe แชร์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากเลย ระหว่างนี้ผมก็ ใส่ของใส่อะไรไปนะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่